สวัสดีครับพบกับแทนกับฮานอยปกติวันนี้นะครับผมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เมื่อวานนี้ฮานอยปกติออก สี่สามแปด สามเจ็ด นะเรามีชุดเจาะแปดสาม อยู่เนาะเราเข้าเด่นแปดแต่ว่าฮานอยพิเศษนะครับชุดเน้นคือมาออกปกติเนาะชุดเน้นๆเลยนะครับสามแปดสี่ด้านมาออกที่ฮานอยปกติ ไม่เป็นไรวันนี้เราจัดใหม่ครับใช้สูตรเดิมคือสิบบนบวกหน่วยบนนะได้เท่าไหร่ไปบวกสองบวกสาม สิบบนคือสามครับบวกได้แปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งไปบวกสองเท่ากับสาม บวกสามเท่ากับสี่ เด่นฮานอยปกติวันนี้เด่นสาม สี่นะครับ เมื่อวานมีเลขอะไรบ้างเมื่อวานมี สาม สี่ หก เจ็ด แปดเนาะเออวันนี้มันชนที่สาม สี่มาแล้วมาอีกได้นะครับสาม สาม สาม สี่ครับ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดเนาะ สี่มาก็สี่ สี่นะครับ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ร้อยนะครับร้อยดึงเก้านะครับผม ร้อยดึงเก้า ร้อยเก้าครับจาก พิเศษเมื่อวานเนาะเก้าสามสามครับเก้าสามสี่ เก้าสามหก เก้าสามเจ็ดนะเก้าสามแปด เก้าสี่สี่ครับเก้าสี่หก เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่แปด เน้น เมื่อวานมีอะไรก็สี่ก็หก สามแปด สามเจ็ด หกแปด สามสี่กับสี่เจ็ดครับวันนี้นะครับสามสี่สี่เจ็ด เก้าสามสี่แล้วก็เก้าสี่เจ็ดนะสำหรับฮานอยปกติวันนี้เอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับโชคดีเราเจอกันตอนเย็นครับ